มาครับ มาดูว่าลุงเพชรจะทำอะไรกินอีกเนาะวันนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้ลุงเพชรก็จะตำส้มตำนะครับ เส้นก็สับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตามมาดูนะครับ ว่าลุงเพชรจะทำอร่อยไหมส้มตำสูตรลุงเพชรนะครับ ตามมาดูนะครับ ลุงเพชรจะตำส้มตำนะครับ วันนี้ทำกับข้าวนะครับ กับข้าวเที่ยง <coughs> ใส่พริกลงไปนะครับ พริกนะครับ พริกไม่ค่อยเผ็ดนะครับ แดงเฉยๆนะ ใส่นี่ก่อนเลย รสนัวก่อน มันจะได้ตำง่ายนะครับ พริกมันจะได้แหลกง่ายนะ กระเทียมก็ใส่ไปเลยนะครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำปลาร้านะครับ ปลาร้าต้มนะครับ ลุงเพชรไม่ได้ใส่ปลาร้าดิบนะครับ เพราะว่าต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> นี่นะครับ ต้มเรียบร้อยแล้ว น้ำปลานะครับ ปลา ใส่น้ำตาลเนาะ ตาลนิดนึงครับ ใส่มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศ มะเขือเคีย ใส่สี่ลูก เพราะลูกมันเล็ก มะนาวครับ เอาแต่น้ำมันเนาะ โอ้ เม็ดลงด้วย ไม่เป็นไรครับ เราตำกินเองเนาะ ไม่ได้ตำขายนะครับ คนลนคนลน เข้ากันก่อน ถ้ามีปูดองใส่หน่อย โอ้โห สุดยอดเลยนะนี่ มีปูดองก็คงจะอร่อยนะครับ เอาเส้นใส่เลยนะครับ ทีนี้ว่าเส้นลุงเพชรก็สับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ มาดู ไม่รู้จะเผ็ดเค็มหรือจางนะครับ ยังไม่ได้ชิมนะ ตำให้เข้ากันก่อนเนาะ แต่บางคนเขาก็ตำสองสามทีเขาก็เสร็จแล้วนะ ตำให้เข้ากัน เนื้อ น้ำมันจะได้เข้ากับเส้นมะละกอนะ บางคนเขาอาจว่า โอ้ จะตำนานไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ชิมดูก่อนนะครับ เป็นยังไงเนาะรสชาติ ไม่เปรี้ยวครับ เอามะนาวใส่นิดนึง เปรี้ยวไป เปรี้ยวมากก็ไม่อร่อยนะ ปลานิดหนึ่ง พอรสนัวก็ใส่ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เราตำพริกแล้ว ชิมดูทีนี้ พอดีเดียวครับ อร่อยมากเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส้มตำลุงเพชรนะครับ พริกดีกว่า ใส่เลยเนาะ พริก เศษ จ๊าดเลย รสเด็ดนะครับ ส้มตำลุงเพชร เดี๋ยวลุงเพชร ส้มตำรสเด็ดนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ใส่ เพราะว่าไม่มีปูดองก็ไม่มีเนาะ ลุงเพชรก็ตำแบบง่ายๆ นะครับ ตำแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ แต่เราไม่ได้ตำขาย เราตำกินเองนะครับ แบบง่ายๆ เนาะ นี่นะครับ ส้มตำลุงเพชรนะครับ ส้มตำรสเด็ดนะครับ มานะครับ คุณ FC นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มากินข้าวกับลุงเพชรเด้อ กินส้มตำครับวันนี้ กับข้าวเที่ยงนะครับ มาครับ มาคุณ FC มากินข้าวด้วยกันนะครับ สวัสดีนะครับ